สวัสดีครับผมครรชิตChannel นะครับ หนึ่งในทีมงานของแทรกเตอร์ดำนะครับวันนี้ผมจะพาไปชม นะครับช่างตรวจเช็ค สภาพโรตารี่นะครับ ก่อนที่จะออกจำหน่ายนะครับให้กับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ช่างทำอะไรครับช่าง
ใส่ใบลอตเตอรี่ครับ
เป็นถ่ายใบโรตารี่เหรอครับ
ครับผม
เราเปลี่ยนให้หมดเลยเหรอครับช่าง
ครับผม รับเปลี่ยน
เราเปลี่ยนให้เช็ครั่วซึมเยิ้มให้ทุกจุดใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้ขนาดกี่เมตรครับช่าง ขนาด1.72 เมตรนะครับ ใครสนใจ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ